Muy uhm? <în mày> yeah. uh, hay là cái mèo lò đôi siêu bi sung đơ mèo đơ. Usuân yang bùi bi sung đơ. Mi mì phán tủ là cái chạm nga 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 này nga bạc nga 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 นี่เห็นบังามเลยให้ลาลานี่แหละมาไป็นเงินไปเอาไปเข้าไปหมูมึงกูจีาเขาย่างเกียดออกไปแค่นี้แหละบอกเด้ออย่าให้มันให้ยักได้แล้วบอกเชื่ไปให้เจ้าที่เขาหินก็คือหินเด้อมันจะมีเพ่งไหม คือทำเพลงให้ฟัง